อย่างอย่างนั้นผมขอสรุปเมื่อกี้นี้ที่ถามเรื่องมโนกับสายยุบหนอพองหนอเนี่ยก็คือในความเข้าใจผมเองนะครับ ตอนนี้หลังจากที่มาประมวลกับความคิดที่คุณกรุณาถามเนี่ย ตอบมา จากก่อนหน้านี้ ผมเข้าใจว่าถ้าเรา บุคคลธรรมดาทั่วไปเนี่ยไม่ว่าเราจะอยู่สายไหนหรือเราฝึกมโนแค่ได้อุปจารสมาธิแค่นั้นเนี่ย หรือสายยุบหนอพองหนอที่ว่าเป็นก็คือเหมือนกับสายก็เรียกว่าสุขาวิปัสสโกคือไม่เห็นอะไรเลยแค่เรามีความเชื่อมั่นอย่างเดียวว่า เราไม่อยากเกิดอีกแล้ว เราเบื่อขันธ์ห้านี้แล้วแค่นี้ใช่ไหมครับที่จบให้เป็นพระนิพพานได้
ใช่ครับ อ่าแล้วก็อย่าใช้คำพยายามอย่าใช้คำว่าพระ พระนิพพานต่อไปให้ใช้คำว่านิพพานก็นิพพานนิพพานก็แปลว่าดับตรงตัวอย่าเอาคำว่าพระ พระแปลว่าผู้ประเสริฐ พระผู้ เอาคำสองคำนี้มาผสมกันก็คือผู้ประเสริฐดับ ผู้ประเสริฐศูนย์มันขัดแย้งกันนะ นะพระพุทธเจ้า พระมหากษัตริย์ พระสังฆราช นะ เพราะนั้นคำว่าพระแปลว่าผู้ประเสริฐเอามาผสมกับคำว่านิพพานแปลว่าดับแปลว่าศูนย์ศูนย์จากภพชาติดับจากภพชาติดับจากกิเลสตัณหาอุปทาน ให้ใช้คำว่านิพพาน จะอธิบายนิดหนึ่งว่า ไม่จำเป็นว่าสายยุบหนอพองหนอสายยุบหนอพองหนอก็จะไปบอกว่าฉันคือสุขไขปัสสโกก็ไม่ได้ ผู้ที่บอกว่าสุขไขปัสสโกนี้คือใครก็ได้ในโลกนี้มีสำนักไม่มีสำนักก็แล้วแต่ สุขไขปัสสโกก็แปลว่า ดับภพชาติได้ไม่รู้ไม่เห็นอะไร เบื่อหน่ายตัวเองได้เบื่อหน่ายสังขารเบื่อหน่ายสมมุติ แต่ไม่รู้ไม่เห็นอะไรใครก็ได้ในโลกนี้ที่ไม่รู้ไม่เห็นอะไรแต่ดับภพชาติได้นั่นคือสุขไขปัสสโก แต่ถ้าสายยุบหนอพองหนอ ใช้ ตัวเองมีสติในอิริยาบถของการรู้อิริยาบถเคลื่อนไหวยืนหนอเดินหนอย่างหนอกินหนอกำหนดอิริยาบถให้มีสติตามทันตรงนี้แล้วบอกตัวเองว่าสุขไขปัสสโกไม่ถูก สุขะสุขไขปัสสโกนี่คือพยายามทำทุกอย่างที่จะตัดขันธ์ห้าตัวเอง ทำลายอวิชชาที่หลงตัวโมเมาตัวเองได้แล้วแต่ไม่รู้ไม่เห็นอะไร นั่นถึงจะเรียกว่าสุขไขปัสสโก แต่ถ้าสายยุบหนอพองหนอไม่ได้พิจารณาว่าขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์โอ้โหมึงแดกอะไรนักหนาวอ่ะเนี่ยมึงเดินเนี่ยไปบิณฑบาตเนี่ยหนามตำตีนเนี่ยมึงสุขมึงทุกข์วะ ทุกข์สิวะเออทุกข์เพราะอะไรเพราะมึงมีร่างกายถ้าไม่ได้คิดอย่างนี้นะ ยกหนอย่างหนอยืนหนอนี่เจริญสมาธิ เป็นสมถะ เจริญสมาธิเป็นสมถะแต่เนื่องจากกำหนดจิตให้มีสติ ไม่ให้สติพลั้งเผลอให้มันพลาดในอิริยาบถต่างๆจิตจึงเข้าลึกกว่านั้นไม่ได้จึง อยู่ในแค่คณิกะสมาธิ ถ้าเลยนั้นไปเดี๋ยวภาพนิมิตเกิดขึ้นเดินหนอภาพนิมิตเกิดปุ๊บเห็นเทวดามานั่นเลยแล้วนะเลยคณิกะแล้วลืมลืมลืมคำว่าเดินแล้วนะ มันไปภาพแล้ว เห็นเทวดาปุ๊บขึ้นมาไปแล้วอุปจารสมาธิแล้วเยินหนอยุบหนอหยุดอีกแล้ว เพราะฉะนั้นแค่มีสมาธิอยู่คำว่าเยินเดินหนอยกหนอย่างหนอเสียงหนอ กำหนดรู้หนอตรงนี้ยังไม่ใช่วิปัสสนา เข้าใจไหม ตรงนั้นเจริญสมถะ เพราะฉะนั้นวิปัสสนาจะต้องวิปัสสนาก่อนพิจารณาในในวิปัสสนาญาณเก้าก่อน ว่างแล้วพิจารณาวางตัวตนได้แล้ว มีเวลาแล้วก็ไป เดินหนอยกหนอตรงนั้น นี่คือเป็น เป็นเอาจิตเกาะ คำว่าหนอรู้อิริยาบถในสติปัฏฐานสี่เพราะนั้นตรงนี้ยังไม่ใช่วิปัสสนาญาณ วิปัสสนาญาณจะต้องมุ่งไปยังไงก็ได้ที่ทำลายอวิชชาที่ยึดมั่นถือมั่นในตัวตนกายสังขารให้หมดไป ถูกไหม แล้วไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้อะไรเลยไม่เห็นอะไรเลยแต่เบื่อหน่ายอย่างเดียวนั่นถึงจะเรียกตัวเองว่าสุขัยปัสสโก ตรงนี้ผู้ถามเอามาถามอย่างนี้ก็ต้องขออภัยย้อนไปที่ต้นสังกัดว่า ท่านอาจจะรู้ของท่านในแต่ละองค์แต่ละรูปแต่ละนาม ท่านอาจจะเข้าใจของท่านท่านอาจจะวิปัสสนาญาณของท่านก็ต้องขออภัยไม่ได้พูดถึงทุกหมดแต่พูดถึงโดยรวมๆว่าใครก็ตาม ที่ไม่เคยพูดถึงเรื่องขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์มีแต่น้ำเลือดน้ำหนองมีแต่ความสกปรกโสโครกมีแต่ต้องกินต้องขี้ต้องเยี่ยวน่าเบื่อจริงๆว่าเดี๋ยวก็ป่วยแล้วเดี๋ยวก็แก่แล้วโอ้ยมึงเนาะถ้าใครไม่ได้ปาลบตัวนี้นะต่อให้เยินหนอยกหนอจนมีสติรู้รู้แจ้งว่าว่าว่าไปตรงนั้นนะยังไม่ฮะยังไม่มีคำว่าเข้าใจยังไม่บรรลุ ยังได้แค่ ขั้นต้น สะเก็ด เปลือกกะทิ ตัววิปัสสนาญาณต้องมุ่งจริงๆฮะมุ่งคิดที่จะทำลายขันธ์ห้าอวิชชาตัวตนความยึดมั่นถือมั่น ไม่ใช่ไปยึดขันธ์ หนอเดินหนอหมาเห่าเสียงหนอเสียงอะไรหนอผีหนออู้ ไปโน่นเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครจะขัดแย้งตรงนี้มาเลยจะอธิบายให้ฟัง ถ้าใครที่ได้ยินตรงนี้แล้วขัดแย้งนะมามาคุยกันจะอธิบายให้ฟัง เพราะว่าหลักการของการสอนพระเจ้าเนี่ยท่านต้องบอกว่าท่านสอนมากมายเหลือเกินคนในยุคนั้นต่างก็อ้างว่าศาสนาตัวเองดีพุทธเจ้าจึงต้องแสดงความรู้ออกมามาก แต่ใครต้องการหลุดพ้นชาตินี้นี่ จะเอาเรื่องของวิปัสสนาญาณที่ดับตัวเดียวมาพูดให้ฟัง ญาณฌานต่างๆมันแค่ของล่อของหลอกเด็ก ของ ของล่อลิง
เป็นเครื่องเล่นธรรมดา
เครื่องเล่น พระพุทธเจ้าก็บอกแล้วว่าสังโยชน์ข้อที่หกที่เจ็ด ทำลายซะรูปฌานแล้วรูปฌานก็หนอนหนอนนั่นไม่ใช่รูปฌานเหรอ ถูกไหม แล้วก็กายทิพย์นิพพานกายแก้ววิมานแก้วตรงนั้นไม่ใช่รูปฌานเหรอ ข้ามตรงนั้นไป แต่จริงๆหลวงปู่สอนไม่หมดนะหลวงปู่หลวงปู่บอกว่าทำลายอวิชชาก็คือตัดสังโยชน์ข้อสิบข้อเดียว นิพพานได้ อวิชชาแปลว่าความรู้ไม่แจ้งรู้ไม่หมดยังเห็นว่าสวรรค์มีดีเทวดาดีหรือว่ากายนิพพานดี นะ ไม่ดีสักอย่างหนึ่งของไม่จริงของไม่เที่ยงทั้งนั้นแหละ นะ